สวัสดีค่ะ พบกับทิพย์วารีราชินีพระจันทร์นะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาทำนายดวงชะตาประจำสัปดาห์กันค่ะ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นดวงชะตาของชาวราศีเมษค่ะ ชาวราศีเมษก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนไปจนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนั่นเอง หรือผู้ใดที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมษนะคะก็สามารถตรวจสอบดวงชะตาได้ที่คลิปนี้เช่นเดียวกันค่ะ เราเริ่มต้นกันเลยนะคะที่ ไพ่สิบใบเซลติคอร์สนี้นะคะ ตรงหน้าเนี่ย ชาวราศีเมษนะคะ ไพ่ตัวตนที่ออกมาได้กษัตริย์ถือดาบนะคะ กษัตริย์ดาบเนี่ยบอกให้รู้ว่ามีความ มุ่งมั่นทิฏฐิมานะมากนะคะ แล้วก็มีความเด็ดขาดเข้มแข็งอย่างสูงเลยทีเดียวแล้วก็ไม่ใช่เรื่องอะไร มันเป็นพลังงานในเดือนนี้ ในช่วงสัปดาห์นี้ที่บอกไปนะคะ ว่าเราดูเนี่ยระยะสั้นๆในช่วงสัปดาห์นี้ นั่นหมายถึงว่า คุณจะต้องต่อสู้กับความคิดตัวเองแหละ ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเห็นว่าสิ่งที่มากระทบกับชาวราศีเมษในวันนี้ในขณะนี้ก็คือความคิดที่ฟุ้งซ่านนะคะ ยังไม่เป็นระบบระเบียบนะคะ จะเห็นได้ว่าถ้วยมากมายหลายใบเลยนะคะ อ้นเรียกไพ่ใบนี้นะคะว่าการสร้างวิมานในอากาศ วิมานในอากาศในที่นี้เนี่ยก็คือความคิดที่มันกระจัดกระจายนั่นเองนะคะ คุณยังรู้สึกสับสนนะจนที่จะต้องอ่า ต้องเลือกต้องตัดสินใจบนพื้นฐานของความไม่รู้นะคะ ทีนี้เนี่ยซอสข้อมูลอะไรของคุณเนี่ยยังไม่มากพอ แต่สถานการณ์มันบีบบังคับให้คุณต้องเลือกต้องตัดสินใจไปต้องทำไปนะคะ จะเห็นได้ว่าไพ่ดาบก็ขึ้นขนาบตัวนะคะ มีข้างบนด้วยนะคะ ไพ่ดาบดาบดาบทั้งนั้นเลย แล้วก็ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีคนมาช่วยชี้แนะหรือการช่วยผลักดันในการตัดสินใจให้ดีพอนั่นเองนะคะ รวมถึงการเข้าร่วมหุ้นส่วนต่างๆเนี่ยก็ดูขัดแย้งไปกับคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดไปซะหมดเลย อารมณ์แบบนี้นะคะ ไพ่ดาบเนี่ยมันถือว่าเป็นเรื่องของ ความความฟุ้งซ่านแปรปรวนในจิตใจนะคะ ทีนี้เนี่ยพอเวลาที่เราเกิดความฟุ้งซ่านวิตกกังวลหรือหงุดหงิดอยู่นะคะ ง่ายๆเลยเรื่องเบสิกมากเลย มันก็ทะเลาะกับคนรอบข้างนะคะ การควบหมาไปมีดาบออกไปด้วยนะคะ คือจะไปรบอะ โดนบัญชาการสั่งงานมาว่าจะไปรบนั่นเองลงสนามต่อสู้ ทั้งๆที่ไม่ค่อยมีข้อมูลในการตัดสินใจ พูดง่ายๆนะคะ ก็คือเรื่องงานในตอนนี้เนี่ย เกิดความสับสนขึ้นนะคะ ในเรื่องงาน แล้วก็ คิดอะไรวนไปวนมา กลับไปกลับมานะคะ ไม่แน่ชัด ที่อ้นบอกว่าวนไปวนมาเนี่ย ความคิดตรงนี้มันเป็นปัญหาอยู่นะ เนี่ยนะคะพอเวลาเราเอามาประกบกัน นะคะ มันเกิดการ วนไปวนมายักย้ายถ่ายเทขึ้นนะคะแล้วก็คิดหาทางออกอะโดยที่ว่า มันออกไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหม อ่า เขาเรียกเก่าก็แสนดีใหม่ก็เข้าทีนะคะถ้าเกิดว่าอยากจะตัดสินใจเลือกอย่างนึงเออแต่ไออย่างนี้ก็ห่วงอ่ะก็กลัวก็เก็บไว้อยากจะกักไว้ เดือนเนี้ยเอ่อรอบสัปดาห์เนี้ยเป็นสัปดาห์ที่คุณจะเกิดความหวงแหนหวงแหนไปหมดทุกๆอย่างทั้ง หวงแหนไอเดียนะคะไม่อยากให้ใครมาขโมยไอเดียของคุณไม่อยากให้ใครมาขโมยความคิดของคุณหวงแหนเก้าอี้ที่นั่งยึดเกาะแน่นอย่างเหนียวแน่นเอาไว้เนี่ยแล้วก็เรื่องของเงินด้วยก็ต้องมีการ จัดการระบบบัญชีอะไรให้ดีๆนะคะไม่อย่างนั้นเงินก็จะไม่พอใช้ได้นะคะ มาพูดกันถึงเรื่องการเงินอ่าเมื่อกี้นี่พูดถึงเรื่องงานว่าเราจะคิดจะทำอะไรเนี่ยมันก็เต็มไปด้วยความฟุ้งซ่านที่มันไม่มีตัวไม่มีฐานข้อมูลที่ดีพอเพื่อจะเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจนะคะทีนี้พอมาถึงเรื่องเงินพอเวลานั่งกอดเงินไว้เทินเอาไว้บนหัวแล้วก็เหยียบเอาไว้นะคะนั่นบอกให้รู้ว่าคุณ เป็นช่วงเวลาที่คุณรัดเข็มขัดมากๆเลยคุณระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการใช้จ่ายเงินทองเพราะอะไรคนจะขี้เหนียวระมัดระวังก็เพราะว่า รายรับเข้าอ่ะมันไม่มากพอนะคะแต่รายจ่ายมันดันเยอะขึ้นมันดันท่วมท้นผิดปกติโดยเฉพาะในรอบสัปดาห์นี้อะไรที่คิดหวังเอาไว้ว่ามันจะเป็นรายจ่ายเอ่อเป็นรายรับใหม่ๆเข้ามามันมองไม่เห็นหนทางมันไม่มีเพราะฉะนั้นก็เลย รัดเข็มขัดก็ต้องระวังนะคะแล้วก็ต้องเขาเรียกว่าโยกทรัพย์อะยักย้ายถ่ายเทเอาก้อนนี้ไปโปะก้อนนั้นหรือว่าบางคนตัดสินใจแก้ปัญหาด้วยอะไรรู้ไหมในเรื่องการเงิน โยกเอาหนี้ก้อนนี้ไปโปะหนี้ก้อนนั้นแบบนี้เป็นต้นซึ่ง จะเตือนไว้ว่ามันเป็น มันมันเป็นการกระทำที่ผิดนะคะมันไม่ควรจะเกิดขึ้นเพราะว่า หลายๆคนเนี่ยก็ตัดสินใจแบบอย่าง น้องๆเนี่ยเด็กๆบางคนเนี่ยพอเริ่มทำงานได้แล้วมีหนี้แล้วแบบเข็นไปไม่รอดตัดสินใจแก้ปัญหาด้วยการ เอาเงินจากบัตรเครดิตใบหนึ่งมาโปะบัตรเครดิตอีกใบหนึ่งอะไรแบบเนี้ย ไม่ได้นะอันตรายนะคะวิกฤตนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีความรู้ในเรื่องของการจัดการเงินทองให้ดีทั้งสองอย่างเลยคุณหนึ่งคุณจะต้องมีความรู้มีซอสข้อมูลที่ดีกว่านี้ในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องงานนะคะสองคุณจะต้องมีฐานข้อมูลที่ดีกว่านี้ในการ ตัดสินใจนะคะหรือบริหารในเรื่องของการเงินการงานและการเงินมองเป็นเรื่องเดียวกันเลยเป็นแบบนี้นะคะไปเติมความรู้ของคุณนะคะในด้านการ จัดการและก็รับมือกับเรื่องเงินทองทุกวันนี้ความรู้มากมายนะในในอินเทอร์เน็ตนะคะลอง search ดูว่าปัญหาของเราเนี่ยลักษณะเข้าข่ายแบบไหนแล้วคนอื่นเขาจัดการปัญหาได้ด้วยวิธีไหนยังไงนะคะถึงจะแบบ มันถึงจะปลดปล่อยคุณน่ะออกจากไอ้วงจรภาระหนี้สินนี้ได้นะคะไม่อย่างนั้นเหน็ดเหนื่อยนะหลายๆคนเนี่ยพอ เอาเอาหนี้เอาเอาเงินบัตรเครดิตไปใช้หนี้นะคะก็ต้องดูด้วยว่าเรารับความเสี่ยงได้มากน้อยขนาดไหนเราชำระได้เต็มวงเงินเนี่ยได้มากขนาดไหนถ้าเกิดว่าบัตรเครดิตเนี่ยมันเอ่อถ้า ถ้าปีหนึ่งเราไม่มีปัญญาที่จะใช้หมดนั่นเริ่มวิกฤตแล้วนะสถานะทางเรื่องการเงินการทองเริ่มวิกฤตแล้วนะเอาตรงนี้เนี่ย ยังไม่อยากสอนกันเยอะแต่เอาเป็นว่าไปไปหาความรู้ในเรื่องของเงินทองดีกว่าเรามาพูดด้านดีๆบ้างมีเรื่องมีข่าวดีนะคะมีข่าวดีหรือข้อความดีๆหรือการ ข้อความที่ให้กำลังใจเนี่ยผุดขึ้นมานะคะจากมิตรภาพนะมีกำลังใจจากคนรอบข้างนะคะ บางทีเนี่ยโปรเจกต์บางอย่างนะคะที่เจ้านายเขาสั่งไปให้คุณทำเนี่ย ข่าวดีโอกาสดีอันนั้นเนี่ยมันมันจะมาเกี่ยวกับเรื่องงานไงเพราะว่าโปรเจกต์บางอย่างที่คนอื่นเขาทำเจ๊งไปอ่ะคุณจะได้เข้าไปกอบกู้มันจะได้เข้าไปหยิบไปทำนะคะปลุกผีที่ตายไปแล้วนะประกาศปลุกผีที่ตายไปแล้วให้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งผีนี่ก็คืออะไรโครงการหรือโปรเจกต์ที่มันล้มไปแล้วเจ้านายเขาก็บอกว่าเฮ้ยไม่มีใครทำได้หรอกหวังเอาไว้ว่าคุณจะทำได้แล้วคุณก็ต้องลงไปยุ่งวุ่นวายกับมันไม้ฟาดหัวแตกเลยตีหัวแตกเลยนะคะก็คือมีธุระหลายเรื่องหลายอย่าง ล้วนเต็มไปด้วยปัญหาทั้งนั้นเลยที่คุณจะต้องจัดการลงไปแก้ลงไปแก้ทีละอย่างทีละเปราะทีละเปราะนะคะอะไรก็ตามที่มันแบบมันตายแล้วมันแย่แล้วคุณจะได้รื้อกลับไปทำมันอีกครั้งหนึ่งคุณจะได้รับคำสั่งให้กลับไปอยู่ในตำแหน่งนี้กลับไปทำแบบนี้เป็น กลับไป ปลุกมันให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งกลับขึ้นมาบูมเนี่ยซึ่งแน่นอนสัปดาห์นี้มันไม่บูมหรอกเพราะคุณเพิ่งได้รับคำสั่งนะมันจะต้องใช้เวลาต่อต่อไปขอให้มองเรื่องของการจับสิ่งที่มันแย่ๆเสียๆสิ่งที่มันไม่ดีเอาปลุกขึ้นมาทำใหม่เนี่ยมองว่าเป็นโอกาสนะคะถึงแม้ว่ามันจะมีความยุ่งยากและหลายเรื่องมากมายที่จะต้องเข้าไปสะสางต้องทำต้องคิดต้องทำไป ก็ดีค่ะก็ดีตรงที่ว่า มันได้พิสูจน์ฝีมือว่าคุณจะทำได้หรือไม่นะคะโอกาสของคุณอยู่ตรงนี้แล้วนะคะถ้าคุณทำของยากได้ของง่ายไม่เกินมือเราแน่นอนอ่ะนี่พูดถึงในเรื่องการเงินและก็การการงานรวมๆกันไปทีเดียวนะคะการเงินก็เช่นกันมันเวลาที่มีการปลุกผีขึ้นแบบนี้ มันจะเหมือนกับเรื่องของการ ได้ไปไปทำเรื่องอะไรอะรีไฟแนนซ์อะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ไป ไป ได้ได้ปิดบัตรเครดิตอ่าได้ปิดบัตรเครดิตนะคะหลายๆคนก็ พอปิดบัตรเครดิตก็ปลดปล่อยตัวเองไงออกจากพันธะสัญญาอะไรต่างๆนะคะยอมรับความเป็นยอมรับสภาพหนี้สินนะต่างๆนะคะก็อาจจะเสียเครดิตเสียอะไรไปบ้างแต่ก็เอาตัวเองรอดต้องเอาตัวเองรอดไว้ก่อนมันจะเป็นช่วงเวลาแบบนี้แหละค่ะช่วงเวลาที่ต้อง เลือกต้องตัดสินใจนะบน จุดอ่อนของคุณตอนนี้ก็คือฐานข้อมูลฐานกำลังที่ไม่มีมากพอหรือถ้าจะลงทุนหยุดยั้งเอาไว้เลยนะ ไม่มีเงินพอที่จะลงทุนอะไม่มีสายป่านที่ยาวพอที่จะลงทุน เอาแค่ว่าใช้หนี้ให้จบ ให้เอาตัวรอดไปได้ก่อนนะคะอย่าเพิ่งลงทุนอะไรใดๆเด็ดขาดนะมาพูดกันถึงเรื่องความรักบ้างนะคะเราจะเห็นว่ามีไพ่ถ้วยหลายใบ เวลาที่ ความรักดีๆจะเกิดขึ้นเนี่ย ตอนนี้มัน ไพ่ถ้วยมันจะต้องสวยนะคะแต่ไพ่ถ้วยในนี้ มีไม่มากอาจจะมีแค่ว่าการที่ยังเลือกไม่ถูกยังมองไม่เห็นยังจับต้องอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะคะแล้วก็ยังอยู่ในความรู้สึกที่เซฟตัวเองปกป้องตัวเองรักษาความรู้สึกตัวเองนะกลัวตัวเองจะบาดเจ็บเจ้าสาวที่กลัวฝนอะไรประมาณนั้นนะคะอย่างไรก็ตามคุณได้รับข้อความดีๆจากทาง inbox ทาง message อะไรที่มีคนมาหยอดมาจีบแต่คุณก็รู้สึกว่ายังไม่ใช่ยังไม่อยากที่จะเริ่มต้นความรักกับใครในตอนนี้นะคะอยู่ในระหว่างการปกป้องตัวเองอะสูงนะคะแล้วก็ ในในช่วงเนี้ยในช่วงสัปดาห์นี้นะคะคุณก็ จะโฟกัสในเรื่องเงินเงินทองทองหาเงินหาทองอะไรมากกว่าแล้วก็เอาตัวให้รอดไปจนถึงสิ้นเดือนถึงปลายเดือนเท่านั้นแบบนั้นเองสุขภาพไม่มีอะไรมากไปกว่าเรื่องของ ปอดการหายใจแบบหายใจไม่เต็มปอด หายใจไม่ไม่ทั่วท้องอ่ะหายใจไม่ หายใจได้ไม่ดีนะคะแล้วก็เรื่องของมดลูกนะคะเรื่องของ ฮอร์โมนและมดลูกนะคะสองเรื่องก็คืออะไรที่มันมาเป็นคู่ๆอ่ะมันจะไม่ค่อยดีนะคะคือเรื่องเรื่องปอดเรื่องมดลูกที่จะต้องระวังนะคะแต่อย่างไรก็ตามคิดว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรแบบ ไม่ได้มีปัญหาอะไรซีเรียสมากนะคะไม่ได้ถึงขนาด ต้องแอดมิดนะคะใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะสุขภาพไม่ดีจะหายนะคะจะหายแต่ว่าอาจจะต้องมีการ พึ่งหมอพึ่งยาหรือศึกษาหาความรู้วันนี้ในคลาสในในเทอมนี้นะคะในรอบสัปดาห์นี้สิ่งที่คุณขาดคือความรู้ที่จะประกอบการตัดสินใจเท่านั้นเองนะคะ ทุกๆเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินสุขภาพความรัก พื้นฐานก็คือต้องตัดสินใจโดย กำจัดอารมณ์ที่ฟุ้งซ่านทิ้งนะคะหาหมอก็เหมือนกันให้ถูกโรคถูกหมอถูกยาไปนะคะและเชื่อฟังคำหมอนะคะอย่าอย่าคิดวิธีอะไรที่มันนอกลู่นอกทางพิสดารแผลงๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะคะเอาก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ จบแล้วสำหรับดวงชะตานะคะของชาวราศีเมษนะคะถ้าเกิดว่าชื่นชอบถูกใจยังไงเนี่ยก็มากดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้นะคะที่ Channel ของตำหนักดวงค่ะหรือว่าถ้าเกิดว่าจะไปตรวจสอบดวงชะตาส่วนตัวอีกนะคะว่าจะพื้นดวงของคุณเป็นยังไงเอาเฉพาะตัวคุณเองเลยเดี่ยวๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงจะรอดไม่รอดยังไงเนี่ยนะคะมาที่เพจค่ะทิพย์วารีราชินีพระจันทร์หรือแอดไลน์ค่ะ ไอ ดี ไลน์ Emmy Beauty นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะลาชาวราศีเมษไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ